อ่านี่นะครับเนี่ยครูจะเน้นมากนะครับกล้องจับมาที่นี่นะครับนะอันนี้ก็คืออะไรฮะนะก็คืออ่าทรานซิสเตอร์ที่อ่าไม่ใช่ทรานซิสเตอร์ มอสเฟต นะครับที่มันอยู่ในแผงติดกับแผ่นระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้นะฮะนะจะเป็นขันแล้วฮะ ขันน็อตใช่ไหมครับก็คือส่วนมากที่พบนะครับช่างใหม่ๆหรืออะไรเนี่ยนะฮะเวลาขันน็อตตัวนี้นะขันไม่แน่นนะครับ นะไม่แน่นเพราะนี้มันเป็นขาอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยตัวถังมันเป็นขาอยู่เนี่ย ในเมื่อไม่แน่นเสร็จปุ๊บนะอ่ามาดูที่นี่นะครับนะอย่างที่บอกนะขันไม่แน่นเนี่ย ขันไม่แน่นนะปุ๊บเนี่ย อ่ายกอย่างตัวนี้นะครับนะขันไม่แน่นเนี่ยเห็นไหมฮะขันไม่แน่นปุ๊บนะนี่ อ่านี่ก็จะไป ไปบัดกรีวงจรนะขันไม่แน่นอ่ะตัวนี้สมมติว่ามันเป็น power เนี่ย นะอ่าวัตต์สูงเนี่ยนะ เค หนึ่งสามห้าเนี่ย สิบตัวอย่างเงี้ยข้างละสิบนะตรงนี้ซ้ายซ้ายสิบขวาสิบเลยทั้ง J ทั้ง J ทั้ง K ใช่ไหมครับนะแถวนี้แถวหนึ่งแถวนี้แถวหนึ่งนี่คือข้างหนึ่งไหมอีกข้างหนึ่งเนี่ย นะก็คือถ้าขันไม่แน่นอ่ะตัวใดตัวหนึ่งมันหลุดมันหลวมอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นักศึกษานะฮะ ดูนะครับเนี่ยโอเคตรงนี้แน่นตรงนี้ไม่แน่นตรงนี้ เวลาเครื่องขยายเสียงมันทำงานนะครับนะ มาฮะในเมื่อไม่แน่นปุ๊บมันก็จะทำให้ตัวนี้นะไฟมาไม่มามากคือกระแสมันสูงก็ทำให้ตัวนี้ช็อตปุ๊บไปเลยนี่คือแล้วนะพบมากนะครับนะนะคือขันนะเราต้องขันแล้วฮะจับตรงนี้แล้วครับนะจับนี่เลยปั๊บนะน็อตจับนี่ นะไอ้ไอ้คิมจับจับปุ๊บแล้วก็ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่นเลยนะครับ นะขันให้แน่นมันคือไม่ต้องให้นั่นมาให้ตึงมือนะครับขันให้แน่นไม่ให้มันแล้วครับ นะขันอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ตามเนี่ยถ้าให้เด็กนะครับให้เด็กทำเนี่ยประจำนะครับนะ นะให้เด็กทำเนี่ยนะเด็กก็คือเด็กนะนักศึกษาทำเนี่ยขันแค่เนี้ย เนี่ย มันใช้ไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็เสียละ นะนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ อ่านี่มันสำคัญนะฮะ อ่า อ่า ส่วนตัวนี้ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้เหมือนกันนะครับเวลาขันน็อตเนี่ยนะขันน็อตเนี่ยนะครับ อ่า ขันน็อตตัวนี้ก็คือนั่นหน่อยมันจะติดกับแผ่นระบายนะครับมันจะติดกับแผ่นระบายความร้อนนะฮะตัวนี้ เวลาขันพวกนี้นะครับขันเข้าไปปุ๊บนะครับขันเข้าไปเด็กขันเข้าไปปุ๊บ อ่าตัวนี้ก็คือไม่มีปัญหาทางด้านขาแล้วฮะเพราะมันมีแล้วฮะ อ่าเป็นในนั้นรองอยู่ใช่ไหมครับพลาสติกรองอยู่ที่ไอ้รูนี่ นะแต่ก็คือที่พบก็คือแล้ว พอลง heat sink กันนั่นแหละเด็กอ่ะนะเด็กก็คือเด็ก นะครับนะขันไปปุ๊บนะอัดไม่แน่นไง นะอัดไม่แน่นก็ทำงานนะอัดไม่แน่นปุ๊บนะคือมันต้องไอ้พวกนี้มันต้องแนบกับอะไรฮะแผ่น heat sink นะครับนะค่อนข้างจะละแน่นๆหน่อยนะฮะเพื่อจะได้ความร้อนเนี่ย นะมันจะได้แผ่กระจายไปยังแล้วฮะแผ่น heat sink เนี่ยก็ในเมื่อมันขันไม่แน่นปุ๊บนะฮะความร้อนก็เลยฮะมันไปถูกอันอยู่ที่นี่ไง ก็พังอีรูปเดิมอีก นะ นะครับนะนี่ก็คือนะฮะนะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ อันนี้เราก็มาดูต่อไปนะครับนะนี่คือเกี่ยวกับนะ ที่พบบ่อยๆนะครับที่พบมากนะครับที่ปัญหาที่มันเสียนะครับตอนนี้เราก็มาดูนะครับเบอร์นะฮะเบอร์ที่เราใช้ส่วนมากไอ้ตัวนี้นะครับ อ่าส่วนมากนี่นะครับมันก็จะเป็นฮะ อ่าอาการเสียก็ส่วนมากนะฮะ อ่า ไม่ขาดกระช็อตนะครับไม่ขาดกระช็อตนะครับอันนี้จะเป็น MOSFET อ่าเรามาดูนะครับอันนี้เป็นเบอร์นะฮะเบอร์คู่ match ของมันนะครับตัวนี้นะครับที่เราใช้อยู่นะฮะไอ้เบอร์เบอร์พวกนี้นะสองเบอร์นี่นะครับนะที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับนะ อ่าส่วนเบอร์นี้นะครับนะสองเบอร์นี้นะครับอันนี้เป็นแบบโบราณนะสมัยกูทำกูจะใช้รุ่นแบบแบบนี้นะครับโอ้โหแต่แบบนี้นะครับ มันมันจะอึดกว่านะครับนะตัวมันจะอึดกว่าของยี่ห้อฮิตาชินะครับอึดนะเขาว่าอึด อ่านี้ก็คือเลิกผลิตไปแล้วนะครับก็จะเป็นแบบใหม่ๆแบบนี้นะครับ กำลังวัตต์ก็ใกล้ๆเคียงกันนะฮะ อ่าอันนี้นักศึกษาก็มาดูนะครับนะมาดูตัวนี้นะครับนะคู่ match ของมันนะครับนะคู่ match ของมันเบอร์นี้นะครับนะส่วนมากเวลามันขายนะครับเวลามันขายเนี่ย เขาจะขายเป็นคู่นะ MOSFET เนี่ย อ่าอย่างเบอร์นี้นะครับอ่าสมัยก่อนกูจะใช้เบอร์นี้นะครับขายเป็นคู่นะไม่ขายแยกนะครับ ซื้อมาเป็นคู่คู่หลายตังค์กันนะครับนะค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วแต่นะฮะเกรด นะขายเป็นคู่นะครับบางทีบางทีเสียแล้วฮะ เสียด้านหนึ่ง เสียหนึ่งสามห้า บางทีไปขอซื้อเขาละตัวหนึ่งเขาไม่ขายขายเป็นคู่ นะครับอ่านะอ่านี่ J กับ K นะฮะตัวนี้ก็ขายแล้วขายเป็นคู่นะครับนะนี่ก็คือคู่ของมันนะครับนะคู่ของมันนี่เห็นไหมครับ อ่า บี ยู แซด ที่เราใช้อยู่นะครับนะ B บี ยู แซด เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก นะอันนี้อันนี้เป็นแบบ P นะครับนะแบบ P นะคู่ match ทั้งมันก็คือแล้วฮะ นะแบบ P อ่าดูขานะครับเดี๋ยวขาก็จะมีบอกไว้นะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง หนึ่ง สองนี่คือขาสามนะครับหนึ่ง gate สอง drain สามนะซอสและเคสนี่ตัวถัง อ่านี่ก็คือเป็น P นะครับคู่ match ทั้งมันก็คือนี่ นะครับคู่ match ทั้งมันก็คือแล้วฮะขาเหมือนกันนะครับนะ N channel นะครับ อ่าอาจจะเป็นเบอร์แล้วฮะเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งหรือนี่ คู่มันนะครับคู่ match ทั้งมันนะครับอ่านี่คือดูกระแสนะครับมันจะใกล้เคียงกัน นะกระแสก็จะใกล้เคียงกันนะครับ อ่าเพียงแต่ละฮะ <coughs> ไฟที่ป้อนนะฮะบวกลบแค่นั้นแหละนะครับนะฮะ บวกนี่นะฮะลบนี่คือคู่ match ของมันนะครับนะคู่ match ของมัน อ่าอ่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับนะอีกเบอร์หนึ่งนะครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ อ่า สิบ เอ็น นะครับ สิบ เอ็น ไอ้นี้ก็คือเก้าสิบ อ่านี่นี่นี่อยู่ในนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าที่เสียอยู่ อ่านี่เอามาเบอร์เดียวนะครับตัวนี้อีกเบอร์หนึ่งก็คือนี่นะครับกล้องซูมนะครับก็คือเบอร์นี้นะครับ อ่า สิบ P นะครับ นะ สิบ N นะครับ สิบ N เนี่ยนะ สิบ N สิบ P นะครับ P channel N channel นั่นคืออยู่ในอันเดียวกันเลยนะครับ สิบหกนะตั้งแต่สิบหก นะทับยี่สิบก็คือแล้วอ่าจะเป็นสิบหกก็ได้ยี่สิบก็ได้ตัวนี้คือไอ้ส่วนหลังนี้ อ่าส่วนหลังนี้ นะ ตำแหน่งขานะครับตำแหน่งขาก็แล้วฮะ เหมือนกันนะครับตำแหน่งขาก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับนะอัตราทนแรงดันทนกระแสก็จะแตกต่างกันไปนะครับอ่านี่ก็คือวัตต์อะไรครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ นะ อ่าทั้งทั้ง N ทั้ง P นะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับ อ่าดูตัวนี้ที่เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์เท่ากันนะครับกระแสแล้วฮะแปดแอมป์เหมือนกัน อ่าก็คือใช้แล้วฮะแทนกันได้เลยตัวนี้นะครับ อ่าไม่มีเบอร์นี้นะครับไม่มีเบอร์นี้ เบอร์นี้มาแทนก็ได้นะครับสองเบอร์นี้แทนกันได้เลยนะครับ อ่ามาดูอีกอันนึงนะครับอ่าอันนี้แบบโบราณแล้วนะครับอันนี้แบบโบราณ อ่าอันนี้แบบโบราณตัวนี้นะครับนะ เจ เค นะครับตัวนี้ก็คือ เจ เค นี่ นะ เจ เค นะ เจ เค นี่ ให้ดู เจ เค อ่าตัวถังก็จะละ P P กับ N นะครับนี่นะฮะ นะ K เนี่ยตั้งแต่สามสาม สามสี่ สามห้า นะ J ก็แหละสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นะก็นี่ นะตัวนี้เลิกสุกเลิกผลิตไปแล้วนะครับนะ นะเลิกผลิตแล้ววัตต์นี้ก็จะละฮะดูกระแสวัตต์นี้ก็จะละฮะต่ำกว่าสอง สองตัวเมื่อกี้นะครับนะแต่นะฮะความรู้สึกนะครับแบบนี้นะมันมันอึดนะครับ อาจจะเป็นของนะคัดคุณภาพก็ได้นะฮะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ นะของญี่ปุ่นเลยนะครับ นะ นี่ค่อนข้างหายาก นะตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับตัวนี้นะฮะ อ่า อ่ะตอนนี้เราก็มาดูอีกนะครับนะเอาใกล้จะหมดแล้วนะครับนะใกล้จะหมดแล้ว อันนี้นักศึกษาก็ดูอีกแบบนี้นะครับ มอสเฟต หรือบอกนะครับอีกแบบนี้นะนี่นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในละฮะนะ อ่าอ่า อ่าแบบตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับอ่าที่เป็นสามขานี่นะครับนะสามขานี่ก็จะอยู่ในนี่สามขานะครับนี่คือขานะครับนี่นะฮะ อ่าอันนี้ก็ขาขาขาเกตหลุดไปนะครับอันนี้ ในที่ ซ่อมไปก็คือไปจะอยู่ในภาคเอ่อ ภาคอินเวอร์เตอร์ของนะฮะจอ แอล ซี ดี นะครับไอ้ตัวนี้ก็คืออยู่นะฮะพวกนะภาคอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะจอ แอล ซี ดี อยู่ในคอมพวกนี้จะเป็นแล้ว เป็นเป็นชิปนะครับก็คือไอ้พวกนี้ต้องใช้แล้วฮะลมร้อนเป่านะครับตอนนี้นะฮะวิธีการใช้ลมร้อนครูก็สอนไปแล้วนะครับอีกแบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือละอยู่ในลมร้อนนะนี่เป่ามาจากลมร้อนนะครับเสียก็เปลี่ยนได้ ตัวนี้นะครับก็หาอะไรฮะหาบอร์ดคอมเก่าๆแหละมาเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะเป็นพวก มอสเฟต นะครับนะการเรียงขาก็จะละเหมือนกันไป นะ อ่านะฮะตัวนี้เดี๋ยวก็จะมาแล้วฮะอ่าเราก็จะมาวัดอีกนะวิธีวัดอีกทีนึงนะฮะดูของดีของเสียเป็นแตกต่างกันอย่างไรนะครับ